ค่ะ วันนี้พี่เจอสิ่งที่ตอบโจทย์พี่แล้วเนาะคือที่นอน Clearview Foam เพราะอะไรทำไมพี่ถึงได้เลือกตัว Clearview Foam เพราะหนึ่งอันดับแรกเลยมีผ้าผ้ากันน้ำผ้ากันน้ำของเขาเป็นผ้ากันน้ำจริงๆนะคะ ไม่ร้อนจริงๆ ไม่มีความอบร้อนเลย เพราะว่ามันเป็นผ้ากันน้ำไม่ใช่แบบผ้ากันน้ำที่เป็นเหมือน พวกอะไรนะ ผ้าคลุม พี วี ซี หรืออะไรประมาณนี้อันนั้นอ่ะมันยังมีความอบอบร้อน แต่อันนี้เขาเป็นผ้ากันน้ำจริงๆ เอาน้ำเทลงไปเนี่ย ไม่ว่าฉี่พ่อเนี่ยเช็คแป๊บเดียวเองค่ะ ไม่ซึมลงถึงตัวอันนี้ตัวเขาเรียกแผ่น Memory foam ซึ่งเป็นตัวที่ปกป้องผิวผู้ป่วยนะคะ แล้วก็เป็นเป็นเป็นตัวที่ทำให้ผิวผู้ป่วยไม่เกิดการอับชื้น อันที่สองที่พี่ชอบที่พี่ศึกษามาคือเขาจะทำเป็นร่องโฟม ร่องโฟมในที่นี้คือเพื่ออะไรหนึ่งรับน้ำหนักของผู้ป่วยได้ดีสองกระจายแรงกดทับของผู้ป่วยนะคะ แล้วที่สำคัญคือมันมีอาการระบายอากาศอะค่ะ เพื่อไม่ให้ที่นอนเนี่ยมันอบร้อนและอับชื้น อันนี้ห้องพี่ไม่ได้ห้องพ่อพี่อุ้ยโทษครับห้องพ่อพี่ไม่ได้มีแอร์นะพี่ไม่ได้ติดไม่ได้ติดแอร์จะมีพัดลมเยอะมากแล้วก็จะมีตัวพัดลมไอเย็นแค่นั้นเองแต่ว่า memory foam แล้วก็ที่ตัวตัวตัวที่นอนโฟมของเขาตัวเนี้ย มันไม่ร้อนอ่ะ มันเย็น มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่เลือกไม่ผิด พี่เลือก Clearview Foam มาให้พ่อพี่ใช้ แล้วที่สำคัญคือเด็กน้อย นอนสบายมากค่ะ ไม่มีเรียกอะไรอะถลายไถเถือกตัวเองอะไม่งั้นอะเตียงดังทั้งวันนะคะจับพลิกตะแคงตัวแป๊บหนึ่งไม่ถึงสองนาทีเด็กน้อยเอาแล้วครับ โยกแล้วครับถลายไถเถือกเพราะอะไร เพราะที่นอนลมที่เราใช้มันเป็นผ้ายาง มันร้อน แล้วเขาเจ็บอย่างที่อย่างที่พี่บอกเนาะว่าเขามีเหล็กมีใส่เหล็กมีใส่แล้วเขาเจ็บอะแต่พอได้อันนี้มาพี่ตัดสินใจยอมซื้ออันนี้มา ก็เพื่อเขาเลยค่ะ แล้วมันตอบโจทย์พี่ได้ดีจริงๆ ขอบคุณ Clearview Foam มากนะคะ